ในฐานะประธานที่ปรึกษาวิสาหกิจชุมชน เอ่อเกษตรอินทรีย์ตำบลน้ำปั้วนะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้ นะครับ กล่าวเปิดการสัมมนาการถ่ายทอดความรู้กันวันนี้เลยครับขอบคุณครับ
ผมขออนุญาต revise และมอบอันเนี้ยเป็นสโลแกนให้กับวิสาหกิจชุมชน สามคำศรัทธากำไรยั่งยืน ถ้าเราสามารถสร้างธุรกิจนะครับชุมชนสร้างรายได้ให้กับทุกคนที่เข้ามา จะทำให้เราอยู่ได้มีความแข็งแกร่ง และสามารถต่อยอดนะครับ เป็นความรู้เพื่อให้ที่อื่นเขาอะนำไปใช้ต่อได้ในระยะยาวด้วย
จุดเด่นของสินค้าและบริการของทั้ง สาม ตัวนะคะ ก็คือจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้หรือว่าผู้บริโภคนะคะ
หงไทยดมแล้วสดชื่น มีสมุนไพรผสมอยู่ ไม่มีหรอกหงทองมีแต่หงไทย นี่หงแดง หงทอง หงไทย
ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณ คณะวิทยากรทุกท่านนะครับ รวมทั้งน้องๆนะครับ โดยเฉพาะ อาจารย์อาทิตย์นะครับ แล้วก็คุณเก๋นะครับ แล้วก็น้องๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ท่าน ที่สละเวลามาในวันนี้นะครับ ผมคิดว่า ท่านต้องได้อะไรไปไม่มากก็น้อย อย่างน้อยก็ความสุขกับรอยยิ้มที่ได้กลับไปนะครับสำหรับการอบรมในวันนี้นะครับ ผมรู้สึกผมได้อะไรเพิ่มมากขึ้น อย่างน้อยวันนี้ผมได้เพื่อนเพิ่มนะครับ แล้วก็ได้ครูบาอาจารย์นะครับ ถือว่าเราได้เป็นลูกศิษย์นะครับ ก็สิ่งดีๆวันนี้ผมจะจดจำไว้ แล้วก็จะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดนะครับ กับองค์กรแล้วก็ชุมชนแห่งนี้ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไป ขอบพระคุณทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปร่วมกันเลยไหม
ขอสามคำให้กับเมื่อเช้านี้
เออ สนุกมาก
สุดยอดมาก
สร้างสรรค์ กลยุทธ์ เติบโต
ดีมากค่ะ สามคำ
โอเค